ก่อนที่จะใส่ร้ายใครโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์มีชายชราคนหนึ่งครับ กล่าวหาบุคคลที่อยู่ข้างบ้านเขาว่า เป็นคนที่ชอบขโมยทรัพย์สินของคนอื่น เมื่อเวลาคนอื่นไม่อยู่บ้าน หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้มาจับชายข้างบ้านชายชราคนนี้ และไปไต่สวนเป็นเวลา 9 วัน เขาจะต้องถูกกักขังที่ขาดอิสรภาพไปเวลา 9 วัน หลังจากพิสูจน์ทราบได้ว่าชายคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ชายชราพูด เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมา และแล้วชายคนนี้ก็ฟ้องกับชายชราว่าคำกล่าวของเขาทำให้เขาเสียหายและเสียโอกาสต่างๆ นานา เมื่อศาลทำการพิพากษาชายชราคนนี้ชายชราก็บอกว่า เขาเองเพียงแค่ความคิดเห็นเท่านั้นเอง เขาไม่ได้ทำอันตรายให้ใครเสียหายเลย ก่อนที่ศาลจะดำเนินคดีและพิพากษาคดีศาลให้ชายชราคนนี้ครับ เขียนถ้อยคำที่กล่าวหาชายข้างบ้านว่าเป็นอะไรอย่างไร แล้วระหว่างทางก่อนกลับบ้าน ให้ฉีกกระดาษแผ่นนี้ครับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วโปรยออกข้างทาง แล้ววันพรุ่งนี้นัดชายชรามาไต่สวนหรือฟังคำพิพากษาในวันต่อไป หลังจากนั้นเช้าขึ้นมาชายชราก็มาที่ศาลปกติ แล้วศาลก็ได้บอกกับชายชราว่าให้ไปเอาเศษกระดาษที่โปรยทิ้งเมื่อวานมาทั้งหมด เพื่อที่จะเข้าสู่การดำเนินคดีหรือพิพากษาต่อไป ชายชราบอกว่าไม่สามารถทำได้หรอก เพราะว่ากระดาษนั้นถูกตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วตอนนี้ถูกลมพัดไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ผู้พิพากษาก็บอกก็เช่นเดียวกันนะครับคำพูดของคุณนะครับ อาจจะเป็นคำพูดแย่ๆ กล่าวหาคนอื่น มันไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้ ถึงแม้ว่าคนอื่นอาจจะพิสูจน์ทราบได้ว่าคำพูดที่ของคุณพูดเนี่ยไม่เป็นความจริง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคืออิสรภาพและชื่อเสียงของเขาได้เสียหายไปแล้ว ถ้าเราพูดเรื่องคนอื่นในแง่ดีๆไม่ได้ เราก็นิ่งเฉยไปดีกว่า เพราะว่าเราเองจะต้องเป็นนายของปากตัวเอง เราอย่าเป็นทาสคำพูดของตัวเองที่พูดไปแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้ เมื่อเท้าของเราที่เดินผิดพลาด เรายังสามารถที่จะมาตั้งหลักแล้วเดินก้าวต่อไปได้ แต่คำพูดเราเมื่อผิดพลาดเมื่อไหร่ มันไม่สามารถกลับมาแก้ไข และทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเดิมได้ เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ